Hallo folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาเจอกับป้าย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป้าย่ามีหนังสือจะมาแนะนำนะคะ หรือว่ามาแชร์มาเล่าให้ฟังดีกว่าเนาะคือหนังสือเล่มนี้ก็ไม่เชิงเป็นหนังสือนะคะ ก็คือ Dictionary นั่นเองนะคะ พจนานุกรมฉบับภาษานอร์เวย์เป็นไทยนะคะนอร์เวย์นะคะ คือเขาป้าย่าชอบมากเลยนะคะ แต่ก่อนที่ Pa ya เรียนนะคะ Pa ya ก็จะแบกเล่มนี้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขาแปลได้ความหมายดีมากๆนะคะ ละเอียดมากนะคะ แล้วใครแปลเดี๋ยวมาดูนะคะ คนแปลคือนางปริตาเชเวนเซนนะคะ แล้วคนที่มาช่วยเขาแปลเนี่ยก็คือเจ้าของภาษาเขาอะนะคะ หลายๆคนที่ช่วยจัดทำเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งความหมายที่เขาแปลมาเนี่ยป้าย่าว่าโอเคนะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ มันจะแปลละเอียดอะเยอะมาก คือป้าย่าชอบอะก็เลยอยากมาแชร์มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าถ้าใครอยากรู้ลึกรู้ลึกนะคะ เกี่ยวกับภาษานอร์เวย์แนะนำเป็นดิกชันนารีแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกสมัยนี้นะคะ เทคโนโลยี ดีมากนะคะ อย่าง Google Translate นะคะ เราสามารถใช้แล้วก็ Translate แปลได้เลย แต่ถ้าใครอยากรู้ลึกว่ามันมีความหมายแตกต่างอะไรนักเยอะแยะตะแปะอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแนะนำตัวนี้เลยนะคะ แล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือไทยเป็นนอร์เวย์ก็มีนะคะ หรือไม่ก็อังกฤษเป็นนอร์เวย์ก็มีนะคะ ป้าย่าก็ เอาแค่นอร์เวย์เป็นไทยนะคะ แล้วก็จะมีศัพท์เล็กๆนะคะ เล่มหนึ่งนะ จากอังกฤษเป็นไทยเหมือน เอ้ยไม่ใช่อังกฤษเป็นนอร์เวย์เหมือนกันนะคะ เออป้าย่าก็ไม่ได้หยิบมาให้ดูเนาะ นั่นแหละค่ะ มันก็จะเป็น อย่างเงี้ยมันช่วยได้นะคะ มันดี ป้าย่าชอบนะ มันความหมายมันเยอะ ไม่เหมือน Translate เนาะ Google บางทีก็แปลให้เรามั่วๆเนอะแปลอะไรมาก็ไม่รู้อย่างเงี้ย อันเนี้ยถ้าเราข้องใจเกี่ยวกับความหมายคำศัพท์เนี้ย สมมติว่าเราแปลมาแล้วมันไม่ตรงอย่างเงี้ย เราก็สามารถมาดูตรงนี้ได้เลย อ๋อ มันแปลแบบนี้เหรอ มันมีหลายความหมายเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ศัพท์ของภาษานอร์เวย์เนี่ยมัน ออกเสียงคล้ายๆกัน แล้วก็เขียนเหมือนกันเนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างคำว่า huske อ่า ที่แปลว่าความจำ จำได้อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ huske ที่เป็นเปเล่น เอ่อ ชิงช้าเด็กเงี้ย มันคือความหมายพูดเหมือนกัน ความหมายเหมือนต่างกันอย่างนี้ก็เยอะนะคะ ภาษานอร์เวย์เยอะเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครอยากได้เป็นเจ้าของก็แค่เดินไปที่ร้านหนังสือนะคะ แล้วก็แค่จองนะคะ สั่งสั่งไม่ใช่จอง สั่งเขานะคะ ว่าฉันอยากได้หนังสือแบบนี้ แล้วเขาก็จะสั่งให้เราแล้วถ้าหนังสือมาเราก็แค่ไปรับนะคะ พร้อมจ่ายเงินนะคะ แล้วจำเป็นต้องมีไหม เอ่อ Pa ya ก็ไม่รู้สินะมันแล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละคนเนาะอย่าง Pa ya สมัยก่อนนะจำเป็นมาก แต่สมัยนี้ Pa ya จบมาแล้วอะอย่าง Pa ya ไม่เข้าใจอะไรก็ Google Translate เลยง่ายดีนะคะ แต่อย่างที่บอกถ้าใครอยากรู้ลึก รู้จริงรู้เนี่ยแนะนำเลยนะคะ ต้องมีหรือเปล่า <laughs> ต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มาแนะนำหนังสือเล่มนี้นะ Dictionary ถ้าใครสนใจก็อย่างที่บอกเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ งั้นเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยว Pa ya จะหาเอ่ออะไรมาเล่าสู่ฟังใหม่เนาะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen! <laughs>
Ja, men nå er Anne Mette nede, da.